ดุอาอ์เมื่อมีเรื่องไม่สบายใจ มีเรื่องทุกข์กังวลใจ เมื่อมีหนี้สิน เมื่อมีปัญหาในชีวิต เมื่อมีปัญหาครอบครัว อัลลอฮุมมะอินนีอะอูซุบิก้า มินัลฮัมมิวัลฮะซัน วะอะอูซุบิก้า มินัลอัจญ์ซี่ วัลกะซัล วะอะอูซุบิก้า มินัลญุบนี วัลบุคลิ วะอะอูซุบิก้า มินเฆาะล่าบะติดดัยน์ วะเกาะฮริรริญาล ความว่า โอ้พระผู้อภิบาลแห่งเรา ข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระองค์จากความกังวลและความทุกข์ ข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระองค์จากความอ่อนแอและความเกียจคร้าน ข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระองค์จากความขี้ขลาดและความตระหนี่ถี่เหนียว ข้าพระองค์ขอความคุ้มครองต่อพระองค์จากหนี้สินที่ล้นพ้นและการคุกคามขู่เข็ญของบุคคลที่ชั่วร้าย